ฟิตไล่โควิด <chuckles> ค่ะ
เออเออเออ
จริงๆยังคงคอนเซ็ปต์ยังฟิตหนักเหมือนเดิมสำหรับพี่จ๋าดูแลหุ่นเหมือนเดิม
ค่ะก็คือจ๋าออกกำลังกายอยู่แล้วแต่พอช่วงโควิดอ่ะมันก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้ไปไหนเมื่อก่อนจ๋าเน้นเรื่องท่องเที่ยวด้วยค่ะคราวนี้ไม่ได้ไปเที่ยวก็เลยแบบออกกำลังกายอยู่บ้านปรากฏว่าพอออกกำลังกายมันกลายเป็นทาง
ค่ะ อืม
ก็เลยทำธุรกิจด้านนี้ไปเลยทำชุดออกกำลัง
ค่ะ อา
ค่ะแล้วก็ตอนนี้กำลังทำเวย์ด้วยค่ะ
เออแต่เหมือนเราก็คุมทางนี้ไว้อยู่เหมือนแบบเรื่องหุ่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยยังคุมไว้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือเมื่อก่อนน่ะจ๋าออกกำลังกายแต่ไม่ได้แบบไม่ได้ลงภาพเยอะมากแต่คราวนี้พอช่วงโควิดมันก็ไม่มีอะไรทำอะก็ลงคลิปออกกำลังแล้วคนชอบดูเราก็เลยอางั้นลงให้เขาดูฟรี
ค่ะ เออ
ออกบ่อยๆน้ำหนักลดลงเยอะไหมคะ
น้ำหนักไม่ลดน้ำหนักขึ้นเวลาออกกำลังกายแล้วน้ำหนักขึ้นค่ะแบบเหมือนกับมันเป็นกล้ามเนื้อมากขึ้นน่ะค่ะหลายคนก็มาถามว่าเฮ้ยถ้าออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางคนแบบอุ๊ยทำไมยิ่งออกยิ่งหนัก
ค่ะ
อ่า
เราก็เลยจะตอบว่าเออจริงๆแล้วออกกำลังกายอะแล้วมันหนักขึ้นไม่แปลกเพราะว่ากล้ามเนื้อมันหนักกว่าไขมันเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล
เจอเหตุการณ์ออกกำลังกายแบบผิดวิธีบ้างไหมคะ
ค่ะ
มีบ้างค่ะแบบอาจจะแบบไม่ค่อยได้ยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นว่ามีกล้ามเนื้ออักเสบอยู่ค่ะก็เปลี่ยนเป็นไปรักษาแล้วก็พยายามไม่เล่นช่วงนั้น
รุนแรงเยอะไหมครับพี่ตอน
ไม่มากโชคดีที่แบบยังรุนแรงไม่เยอะค่ะ
ตอนนี้ก็คือลุยธุรกิจตรงนี้อยู่ด้วยใช่ไหมคะเออ
เพราะอะไรถึงจะจับมาเลือกทำชุดนะเพราะว่าหรือว่าคนถามเยอะว่าชุดที่เราใส่อะไรยังไง
ใช่คือจ๋าว่ามันต้องมาเริ่มที่ว่าเราทำอะไรแล้วมันดูเป็นตัวของเราเองมากที่สุดอะค่ะอย่างก่อนหน้าเนี้ยถามว่าเที่ยวอะมันเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงสถานการณ์โควิดอะมันเที่ยวไม่ได้อะหรือได้ก็ได้ไม่เต็มที่ค่ะเราก็ต้องปรับตัวตามสภาพนะคะคราวนี้สิ่งที่จ๋าทำเป็นประจำก็คือเรื่องออกกำลังเรื่องการดูแลสุขภาพแล้วจ๋าเชื่อว่าทุกคนพออยู่บ้านอะมันก็คืออยากจะทำอะไรให้แบบตัวเองดีขึ้น
ค่ะ
แล้วสิ่งแรกที่คนคิดยิ่งในยุคนี้ก็คือว่าทำยังไงร่างกายเราถึงจะแข็งแรงทำยังไงเราถึงจะป่วยน้อยที่สุดอะค่ะจ๋าก็เลยจับตรงเนี้ยมาเป็นสิ่งที่เป็นสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เลยทำสิ่งที่มันใกล้ตัวที่สุดคราวนี้เนี่ยไอ้เรื่องชุดน่ะไหนๆเราต้องใส่อยู่แล้วแล้วก็เราก็เป็นคนที่แบบชอบที่จะแบบพอใส่ปั๊บอยากจะให้คนแบบดูแล้วมันมีกำลังใจอะเพราะว่าสาวๆบางทีใส่แล้วแบบพอใส่ชุดสวยแล้วก็รู้สึกว่าอยากออกกำลังอยากถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาเป็นที่มา
ค่ะ ค่ะ
แต่ชุดเราโอ้โหเยอะหลายชุดเลยนะ
อ
โอ้โห
แซ่
า
นะ
บอยู่ยังไงมีความ
เออ
<chuckles>
แซ่บอยู่หรืออย่างเงี้ยคะ
เออ
ค่ะก็คือตามคอนเซปต์ค่ะของเราก็คือเป็น strong ด้วย strength ด้วยแล้วก็เซ็กซี่
เออ เออ
นะคะก็คืออยากให้ความแข็งแรงก็คือเป็น your new sexy อะ
ค่ะ
สำหรับจ๋าคือเซ็กซี่มันไม่ได้แปลว่าจะต้องแบบโอ้โฮหน้าอกใหญ่ก้นใหญ่แบบสวยงามตลอดแต่ว่าความเซ็กซี่มันคือความมั่นใจถ้าเกิดว่าเราใส่แล้วมันมั่นใจมันก็ทำให้แบบคนเนี้ยมี sex appeal เพิ่มขึ้น
อืม
ที่อยากออกก็คือสาเหตุหลักๆเพื่อสุขภาพไม่ได้โดน body shaming หรืออะไรต่าง
ไม่ค่ะคือจริงๆโดยส่วนตัวอะจ๋าคิดว่าแบบคนทุกคนมันหุ่นไม่เหมือนกันอยู่แล้วอย่างจ๋ามาก็แบบมีแบบหุ่นเป็นแบบสปอร์ตมากกว่าที่จะแบบเป็นแบบ
เอาเลย
สาวแบบว่าบอบบางเงี้ยค่ะเราก็รักในความเป็นแบบ sporty ของเรามาตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วค่ะก็ไม่ต้องไปแคร์จ๋าว่านะทำยังไงก็ได้ให้มันแบบให้ร่างกายเราแข็งแรงดีกว่า
ๆอย่างล่าสุดประเด็นของแอนชิลี
เออ
ค่ะ
ที่ถูกคนใน มีแบบกระแสแบบ
บูลลี่อะไรเงี้ยการบูลลี่รูปร่างอะไรเงี้ย
ว่า พี่จ๋ามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ให้กำลังใจค่ะก็ให้กำลังใจเพราะว่าจ๋ามองว่ามันอยู่ที่มุมมองของคนน่ะจริงๆโดยส่วนตัวถ้าเป็นตัวของเขาเองถ้าสมมุติเป็นคนที่ไปบุลลีคนอื่นเองจ๋าก็มองว่าเออเขาก็อาจจะต้องกลับมามองตัวเองแล้วดูว่าแบบเขารักตัวเองไหมถ้าเกิดเขารักตัวเองเขาก็ไม่อยากให้คนอื่นมาว่าตัวเขาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้กำลังใจอย่างของน้องเองเขาก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็ถามว่าการรักตัวเองมันเป็นเรื่องที่ดีไหมจ๋าว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็พยายามทำเต็มที่เพื่อที่จะแบบให้สวยงามบนเวทีก็ให้กำลังใจ
อืมอย่างลุยธุรกิจขนาดนี้แล้วแบบเรื่องน้องนี่ยังคิดจะมีหรือยังไงไหมคะพี่จ๋า
เออจ๋าก็ว่าดูตามจังหวะอะค่ะอย่างตอนเนี้ยจ๋าว่าโดยสภาพแวดล้อมอะความรู้สึกของตัวเองอะยังรู้สึกว่าแบบมันไม่ค่อยดีเท่าไรค่ะแต่ว่าโดยส่วนตัวจ๋าฝากไข่เอาไว้จ๋าก็เลยคิดว่าอะไม่เป็นไรเราก็ทำตรงนี้ไปก่อนแล้วก็ให้มันแบบให้ทุกอย่างมันดูดีขึ้นให้มันดูเป็นสภาพที่เรารู้สึกโอเคก็ว่ากัน
เออ อืม ค่ะ อืม ค่ะ เออ แล้วคุณ
ก็คือให้โลกมันจางก่อนแล้วค่อยตั้งเป้าใหม่
ใช่ค่ะอยากให้เป็นอย่างงั้นเพราะว่าจ๋าก็อยากทำอะไรให้มันเป็น step step ที่เราสามารถที่จะ handle มันให้ดีจ๋าไม่อยากกังวลหน้ากังวลหลังหลายๆอย่างพร้อมๆกันน่ะค่ะ
อย่างแม้เราจะฝากไข่ไปแล้วเราตั้งเป้าไหมว่าต้องอายุประมาณเท่าไหร่มันถึงจะพร้อมที่สมบูรณ์
อา70แล้วกันค่ะ
โอ้โห เธอวิ่งตามลูกทันเหรอ
อา <chuckles>
ล้อเล่นล้อเล่น
เล็งไว้ประมาณอีกสักกี่ปีอะไรอย่างงี้ไหมพี่
จริงๆยังไม่ได้คิดแบบเป๊ะๆไม่กล้าบอกว่าแบบอุ๊ยปีหน้าปีต่อไปคือไม่กล้าบอกค่ะเดี๋ยวกลายเป็นว่าบอกแล้วไม่ใช่ขึ้นมา
ค่ะ เอออย่างคุณตุ๊เขาว่ายังไงบ้างคะแบบเรื่องนี้คุยกันลงตัวหรือยังไงคะ
ค่ะ อาใช่แล้วแต่คุณจ๋าเลยค่ะ
<laughs>
แต่ว่าก็ยังมีเวลาสวีทกันเหมือนเดิมไหมคะอย่าง
<laughs> โอ้โฮ เอาเป็นว่าไม่เจอกันวันไหนดีกว่า
เออ
ไม่เพราะหลายคนสงสัยกันว่าในไอจีเราไม่ค่อยลงรูปคู่
เออ แบบไม่ค่อยมีลูก
ไม่มีภาพประกอบไม่รู้จะเขียนยังไง
อ๋อ <laughs> คืออย่างงี้จ๋ามองว่าอย่างงี้ค่ะคือจ๋าลงบ้างในแบบโอกาสพิเศษๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าในชีวิตประจำวันน่ะเราอยากให้มันเป็นเหมือนแบบเป็นไลฟ์สไตล์ที่เรา
เออ อืม
อ่า
ใช้แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบภาพที่เราอยากจะให้คนติดตามมากกว่าค่ะตอนนี้อยากเน้นเรื่องแบบออกกำลังเรื่องสุขภาพเรื่องแบบชุดอะไรให้มันสวยงามก็เลยจะไม่อยากแบบเอ๊ะเปลี่ยนประเด็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าแบบลงได้ไหมลงได้ปกติไม่มีอะไรเลย
เออ เออหลายคนมอง
มีคนอะบ้างไหมอ่ะแบบเอ๊ะหายไปไหนทำไมไม่ลงรูปคู่มีความสงสัย
ไม่มีเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ตามอยู่ปกติเขาจะเห็นว่าเดี๋ยววันพิเศษๆจะโผล่ม
อ่า
เออ
า
ก็คือคุยกันรู้เรื่องสวีทกันปกติ
ใช่ค่ะก็ปกติ
เขาไม่น้อยใจใช่ไหมบอกเฮ้ยทำไมไม่ค่อยลงรูปลงแต่แบบเซ็กซี่ตลอดเลยอะไรเนี้ย
ให้เขาลง
อ้าวเหรอ
<laughs> เออ <laughs>
อ๋อเขาจะลงเยอะกว่าเหรออ่ะพี่ขอไอจีด้วยพี่ไม่มีรูปประกอบ
ใช่
เออ
แล้วเรามาเซ็กซี่อย่างเงี้ยเขาบอกโอเคเลยใช่ไหม
เขาก็บอกว่าได้หมดค่ะแล้วแต่เราค่ะ
อย่างพี่จ๋าไม่ค่อยลงเขาก็ไม่ว่าอะไรยังไง
ไม่ว่าค่ะค่ะ
เจอกันทุกวันทุกคนเลยค่ะ
ความรัก happy
<laughs> ก็เห็นกันตั้งแต่เช้าค่ะ
<chuckles>
โอเคครับ
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ